ดูครับ โอ้ ดูครับ จะพลังนะครับดู โอ้โห <laughs> ไม่กลัวเลยนะครับ เจ้าถิ่นสวนลุมนะครับ มาสู่ตัวกลางอากาศ ทำเอาชาวต่างชาติต้องถ่ายรูปเลย ถูกใจยกใหญ่ครับ มาเมืองไทยแล้วเจอสิ่งนี้ บ้านเขาคงไม่มีแน่นอนนะครับ ไล่ตามถ่ายรูปนะครับ ตัวที่ขยับ สวัสดีครับพี่ๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ มาเห็นน้องตัวเงินตัวทองนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาโชว์นะครับ ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้ถ่ายรูป เหมือนนอนหลับเลยนะครับ แบบไม่ไม่ขยับไปไหนนะครับ นิ่งมากนะครับ ตากแดดอย่างสบาย ตัวใหญ่มากนะครับ อ๋อ เพิ่งเคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ ใครมาก็ต้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงกลางเลยนะครับ กลางถนนเลย ไม่เดินไปไหนอีกนะครับ ตัวใหญ่จริง ต่างชาติชอบนะครับ บางคนก็แบบไม่เดินผ่านนะครับ มาเห็นต้อง ถ่ายรูปแซวแซวนะครับ โซตรงกลางเลย ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีพังนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ พังนี้ด้วย โอ้นอนสบายสบายครับ สองสามตัวนอนเล่นแบบสบาย ตรงนี้ก็ถ่ายรูปกันเลยนะครับ มาเห็น ตัวใหญ่จริงนะครับ ขึ้นมานอนเล่น หลายตัวนะครับ ตัวนั้นตัวใหญ่นะครับ ขึ้นมาแล้ว ฝั่งนี้ ถึงกับวิ่งเข้าหาแซวแซวนะครับ เดี๋ยวครับ โอ้โห <laughs> ไม่กลัวเลยนะครับ ต่างชาติเขาไม่กลัวเลย ใครเขาคุ้นเคยกับสัตว์ ยิ้มใหญ่นะครับ ใครมาเห็นก็ยิ้มใหญ่ ตัวใหญ่ๆนะครับ วันนี้ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆด้วยนะครับ โอ้ อ้าว ลงน้ำไปอีกแล้ว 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 สงสัยร้อนนะครับ รีบเลยนะครับ บางคนเพิ่งมานะครับ ก็รีบนะครับ เดินแบบเร็วๆมากนะครับ เห็นไหม รีบมาเลย ป๊อด ทำมาสวนลุมพินีเต็มไปด้วยต่างชาตินะครับ โอ้ รีบเลย รีบเลยนะครับ ดูครับ เจ้าถิ่นขึ้นมาโซกลางอากาศ อาบแดดโซ โอ้ ใครมาก็ต้องรีบมาดู ดูนะครับพี่ๆเต็มไปหมดจริงๆนะครับนี่ ว้าว ตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งลงนะครับ หุ่มใหญ่นะครับ ดูครับ ทุกคนนะครับ มาเห็นต้องยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเลยนะครับ แบบมีความสุข ยิ้มกันแบบมีความสุขนะครับ นี่ ครับ มาเจอตรงนี้อีกนะครับ ตัวนี้ยิ่งใหญ่ โอ้ สองตัวสามตัวขึ้นมา ฝรั่งร้องว้าวเลยนะครับ ข้างๆผม โอ้ นี่ก็พุ่มใหญ่เลยนะครับ โดนล้อมไปหมดแล้วนะครับ มีแต่คนนะครับ ดูครับ โอ้ ดูครับ จะพลังนะครับ ดู รุมถ่ายรูปนะครับ ดูเอา นี่ครับ ตัวนี้ยิ่งใหญ่ เจ้าถิ่นขึ้นมาแบบนี้ครับ อ๋อ มีพนักงานตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าแล้วขึ้นมาเต็มหมดนะครับ หลังน้อยดีใจนะครับ มาเห็น มันก็หลายโพดนะครับ พี่พี เอฟ ซี โอ้ โดนลุมโดนลุม ตัดหญ้ามาใกล้ๆนะครับ ถ่ายรูปกันแซวๆ โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ